ช่างแพลว
สวัสดีค่ะ
สมุทรปราการอธิบายวิธีการตัดฟาสเฟดให้ฟังหน่อยตัดยังไงเริ่มต้น
กำหนดความยาวจากจุดขวัญลงมาประมาณ2 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ไล่ขอบให้ไปชิด
เดี๋ยว เอาปล่อยเลย
ค่ะ
เอาใหม่ วิธีการตัดทรงฟาสเฟดใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือ หลักง่ายๆถ้าเราจะเอาเฟดต่ำก็คือ กำหนดความขาวจากตีนผมขึ้นไปประมาณ1 นิ้วรอบศีรษะ
หนึ่งนิ้วรอบศีรษะ
1 นิ้วสำหรับด้านหลังนะด้านข้าง
ค่ะ
ขึ้นมาประมาณสัก1 ข้อนิ้ว
ค่ะ
ถ้าเราจะเอาเฟดกลางก็ขึ้นมาประมาณสัก1 ข้อนิ้วครึ่งไม่ถึง2นะหรือจะเรียกว่าขึ้นมาประมาณสัก1
สอง
เซนก็ได้ ไม่ว่าจะเฟดต่ำเฟดกลางเฟดสูงให้ขึ้นมาประมาณสัก1 เซนนะตรงเนี้ยหรือว่า1 ข้อนิ้วก็พอ นะด้านหลังอ่ะไปยกสูงหน่อยเพราะว่าผมเนื้อผมเขาเยอะ นะถ้าเฟดสูงก็อะไรเอาไปบนไปหูใช่ไหมที่เราตัดวันนี้คือเฟดสูง ถ้าเฟดกลางก็ขึ้นมาประมาณนี้กลางไปหูเนี่ย
ครึ่งหู
ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเพราะอะไรด้านข้างเนี่ย พยายามอย่าให้มันสูงให้มันขาวแค่1 เซนหรือ1 นิ้วก็พอ แค่นี้เอง นอกนั้นก็ตัดอะไร หลักปกติ
ค่ะ
ใช่ไหมบางคนนะบางอาจารย์เขาจะสอนอะไรใช้ลงฟันเบอร์1ครึ่งเบอร์2เบอร์3ไถเป็น skinhead ก่อน แล้วการขอบข้างหน้าเสร็จแล้วก็อะไร มาทำนวล ด้วยเบอร์ 0.5 หรือเดินหวีใหญ่
ค่ะ
เดินหวีใหญ่ใช่ไหมใช้ปลายหวี ส่วนด้านถี่นั่นแหละทำนวลแต่เดี๋ยวนี้ใช้รองฟัน สไลด์มันไวใช่ไหม แล้วก็อะไร ลบเส้นด้วย 0.2 ถอยคันโยกมาเท่าไหร่ ถอยคันโยกมาเท่าไหร่
0.2
0.2 ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ถ้ามันเส้นไม่หายก็ลบด้วย 0.1 ก็ถอยคันโยกลงมานิดนึง ลบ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 
ค่ะ
เสร็จแล้วข้างบนนี้ก็ใช้เบอร์รองฟันเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์1เชื่อมกับเบอร์อะไร เบอร์ 1ครึ่ง
1.5 หนึ่งครึ่ง
หรือว่า
ค่ะ
1.5 ใช่ไหม หลังจากตัดเสร็จแล้วเนี่ยเธอชอบใจร้อนใช่ไหม
4.5 เซนติเมตร
ไม่รีบทำให้มันนวลเธอจะชอบจะไถแต่ข้างล่างก่อนอย่าเพิ่งไถข้างล่างปล่อยไว้ก่อน เธอไล่อะไรนวลคืนขึ้นไปก่อนให้มันเชื่อมกับ เบอร์อะไรเบอร์
เบอร์ 1.5
1ครึ่ง ใช่ ทั้งหมดอ่ะเธอพยายามไล่อะไร ให้มันกลืนใช่ไหม
ค่ะ
ให้มันนวลกลืนที่สุด แล้วก็ค่อยๆฝึกค่อยๆทำใช้เวลาไม่เยอะหรอก ทรงเนี้ยให้เวลากับมันหน่อย นะเสร็จแล้วก็อะไร ลงไปมีดโกนการขอบกันจร
เก็บให้เรียบร้อย
แต่ตอนที่เธออะไร ตอนที่เธอทำอะไรการขอบตรงเนี้ยเมื่อกี้ก็พลาดใช่ไหม เบียกเอี้ยนเลยหัวแรกอ่ะ มันถอยไกล เพราะฉะนั้นมีสองแบบ จิก ลากออก ฉีกรากออกหรืออะไรถอยปัตเตอร์เลียน
เข้ามา
เข้ามาหยุด ก็แค่นี้เอง ถ้าเธออะไร อธิบายได้ เธอก็ตัดได้ใช่ไหมถ้าเธออธิบายไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็ตัดไม่ได้
เธอก็ตัดไม่ได้มันก็มีแค่นั้น ยกเว้นดำน้ำ เป็นก็ตัดไปมั่วๆไปกัน นะวันนี้ก็เอาไปต่อยอดแล้วกัน
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณนายแบบมากสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย